PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ใครที่ทำงานด้านวิจัยทางคลินิกอยู่แล้ว ก็น่าจะเคยเจอใช่ไหมครับ เอกสารสำคัญอย่าง Clinical Protocol เนี่ยเอ่อบางทีหน้าตารูปแบบหรือว่าลำดับหัวข้อ มันก็อาจจะต่างกันไปนะครับ ในแต่ละสปอนเซอร์ หรือแต่ละสถาบัน
ใช่ค่ะ ความหลากหลายตรงเนี้ยบางทีก็ทำให้เราทำงานยากขึ้นเหมือนกันนะคะ สับสนบ้าง ไม่คล่องตัวบ้าง
ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก ก็คือแนวทางสากลฉบับใหม่จาก I C H ครับ ชื่อ เอ็ม สิบเอ็ด
อือหือ เอ็ม สิบเอ็ด ซี เอช Hub
ใช่ครับ ชื่อเต็มๆ คือ Clinical Electronic Structured Harmonized Protocol ชื่ออาจจะยาวนิดนึง แต่ผมว่าหัวใจสำคัญคือ เขาพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องความหลากหลายนี่แหละครับ สร้างเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ ทำให้มัน harmonize เนาะ
ครับผม แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ เอามาจากต้นทางเลยครับ จาก I C H เองเลย ทั้งตัว guideline ที่อธิบายภาพรวม
อ๋อ ค่ะ ตัว guideline
ครับ แล้วก็มี template ที่เป็นเหมือนโครงสร้างเป็นแม่แบบให้
อืมอืมเป็นโครงสร้างเนื้อหา
จะละเอียดหน่อย ครับ เรียกได้ว่าครบถ้วนเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาทำความเข้าใจกันครับว่า เอ็ม สิบเอ็ด ซี เอช อาร์ พี เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และมันสำคัญยังไงกับวงการวิจัยทางคลินิก และมีจุดไหนที่เราควรรู้ไว้บ้างนะครับ เพื่อจะได้ทันโลกยุคดิจิทัลที่กำลังจะมาถึง
ค่ะ ดีเลยค่ะ
งั้นมาเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าครับ สรุปแล้ว I C H เอ็ม สิบเอ็ด ซี เอช อาร์ พี นี่ มันคืออะไรกันแน่ครับ เห็นว่ามีหลายส่วนเหมือนกัน
ค่ะ ก็ I C H เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ คือแนวทางปฏิบัติสากลค่ะ ที่เขาออกมาเพื่อจะสร้างเอ่อมาตรฐานให้กับตัวโปรโตคอลหรือโครงร่างการวิจัยทางคลินิกที่เราใช้ใช้กันอยู่
อ๋อ คือเน้นคำว่ามาตรฐานเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆ เลยคือ ลดความแตกต่างหลากหลาย ที่มันมีอยู่เดิมเยอะมาก ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคในการทำงานร่วมกันนะคะ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ เขาปูทางไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลโปรโตคอลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ที่ทำงานด้วยกันค่ะ ส่วนแรกเลยคือ guideline ค่ะ หรือแนวทางปฏิบัติ
ครับ guideline
ค่ะ ตัวนี้จะให้ภาพรวมอธิบายว่าทำไมต้องมี เอ็ม สิบเอ็ด หลักการคืออะไรขอบเขตแค่ไหน เหมือนเป็นบทนำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปค่ะ
ครับผม
ส่วนที่ สอง คือ template หรือแม่แบบ อันนี้จะเห็นภาพชัดขึ้น
อ๋อ ตัวโครงสร้าง
ใช่ค่ะ คือโครงสร้างเนื้อหาของโปรโตคอลเลย กำหนดเลยว่าต้องมีหัวข้ออะไร ลำดับยังไง หน้าปกสารบัญไปจนถึงภาคผนวก
ครับ
จุดเด่นที่เขาเน้นมากคือเรื่อง usability คือการใช้งานง่าย โดยคำนึงถึงคนหน้างานเป็นหลักเลย ผู้ข้อมูลสำคัญสำคัญที่ใช้บ่อยๆ อย่างบทสรุปย่อหรือ synopsis
ครับครับ Synopsis Schema
ใช่ค่ะ Schema หรือ Schedule of Activities ตารางกิจกรรมต่างๆ เนี่ยเขาจะจัดไว้ต้นๆ เลยค่ะ ให้หาเจอง่าย
อ๋อนี่ดีเลยครับ คนที่ไซต์งานน่าจะชอบไม่ต้องพลิกหาเยอะเหมือนเมื่อก่อน
ๆ ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะหลักการ usability ที่ว่า ส่วนสุดท้ายส่วนที่ สาม คือ technical specification หรือ ที เอส
ที เอส ตัวนี้ที่ว่าลงลึกเทคนิค
เทคนิคของข้อมูลแต่ละส่วนในโปรโตคอลที่อยู่ใน template นั่นแหละค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับคุณสมบัติเชิงเทคนิค
ก็อย่างเช่น ข้อมูลช่องนี้ต้องเป็นตัวหนังสือนะ หรือต้องเป็นวันที่หรือตัวเลขเอ่อจำเป็นต้องใส่ไหมหรือว่าใส่แค่บางกรณี
อ๋อ required optional อะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะ แล้วมีได้กี่ค่า อันเดียวหรือหลายอัน แล้วข้อมูลตรงเนี้ยเอาไปใช้ซ้ำที่อื่นได้ไหม กฎพวกนี้ล่ะค่ะที่สำคัญมากที่จะทำให้โปรโตคอลมันไม่ใช่แค่เอกสาร Word หรือ พี ดี เอฟ
ครับ แต่มันเป็นข้อมูลดิจิทัล
ถูกต้องค่ะ เป็นข้อมูลดิจิทัลที่มีโครงสร้างชัดเจน พร้อมสำหรับให้คอมพิวเตอร์แลกเปลี่ยนหรือประมวลผลได้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ guideline บอกภาพรวม template ให้โครงสร้างที่ใช้ง่าย ส่วน ที เอส ทำให้ข้อมูลพร้อมสำหรับโลกดิจิทัล
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูมีเหตุมีผล แต่ว่าทำไมเราถึงต้องมาถึงจุดนี้จุดที่ต้องสร้างมาตรฐานนี้ขึ้นมา ปัญหาเดิมที่ว่ารูปแบบมันหลากหลายเนี่ย มันส่งผลเสียชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือมันก็ส่งผลเสียพอสมควรเลยนะคะ ลองนึกภาพตามง่ายๆก็ได้ค่ะ พอโปรโตคอลแต่ละฉบับหน้าตาไม่เหมือนกัน สไตล์ต่างกัน โครงสร้างต่างกัน หรือแม้แต่ใช้คำต่างกันนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
เวลาทีมวิจัยที่ไซต์งานต้องทำหลาย ๆ study พร้อมกันกับหลาย ๆ สปอนเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
ก็ต้องมาเสียเวลาทำความคุ้นเคยกับรูปแบบที่มันต่างกันไปเรื่อย ๆ หรือเวลาสปอนเซอร์เองจะรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ โปรโตคอลมาดูภาพรวม ก็ทำได้ยาก หรือตอนส่งให้หน่วยงานกำกับดูแล พวก regulatory agency พิจารณาเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจโครงสร้างที่ไม่เหมือนกันอีก
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนเราได้คู่มือสินค้าประเภทเดียวกัน แต่คนละยี่ห้อมา รูปแบบก็ไม่เหมือนกันอ่านทีก็ต้องปรับตัวที
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย มันทำให้เกิดความไม่มีประสิทธิภาพ ความล่าช้า แล้วก็อาจจะผิดพลาดในการตีความข้อมูลได้ง่ายด้วยค่ะ
เสียเวลาเสียทรัพยากรไปเปล่า
ใช่ค่ะ เอ็น ดี เอ็ม สิบเอ็ด ก็เลยถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย คือสร้างความเป็นมาตรฐานหรือ standardization
ๆ ครับ standardization
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือ efficiency
efficiency
แล้วก็ปูทางไปสู่การใช้ประโยชน์จากข้อมูลโปรโตคอลในรูปแบบดิจิทัลหรือ Electronic Exchange ซึ่งอันนี้จะสำคัญมาก ๆ ในอนาคตเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าหลักการสำคัญ สาม อย่างที่ขับเคลื่อน เอ็น ดี เอ็ม สิบเอ็ด ก็คือ standardization usability และ electronics exchange ที่ว่ามานี้เอง
ใช่ค่ะ สาม เสาหลักนี้เลย standardization ก็คือทำให้ทุกคนใช้รูปแบบเดียวกันไปเลย Usability ก็คือทำให้คนที่ต้องใช้งานจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น investigator ทีมงานหรือแม้แต่ผู้ป่วยที่อาจจะต้องอ่านข้อมูลบางส่วนเนี่ยเข้าใจง่าย หาข้อมูลง่าย โดยเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานจริง ๆ เช่น เกณฑ์คัดเข้าออก ตารางให้ยา ตารางติดตามผลอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม
และสุดท้าย Electronics Exchange อันนี้คือมองไปข้างหน้าเลยทำให้ข้อมูลในโปรโตคอลมันพร้อมสำหรับการแลกเปลี่ยน การประมวลผลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งไอตัว Technical Specification เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นไปได้จริง
อื้อหือน่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะเรื่อง usability ที่เน้นคนหน้างาน กับ Electronics Exchange ที่มองไปถึงอนาคต ทีนี้เราลองเจาะไปที่ตัว Template กับ Technical Specification กันอีกนิดได้ไหมครับ ว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง อย่างตัว Template ที่บอกว่าจัดโครงสร้างใหม่ มีอะไรเด่นๆอีกไหมครับ
ได้ค่ะ ตัว template เนี่ยนอกจากเรื่องเอาข้อมูลสำคัญสำคัญอย่าง synopsis schema schedule of activities มาไว้ต้น ๆ แล้วนะคะ เขายังมีการจัดกลุ่มเนื้อหาเป็นส่วนหลักหรือ main body กับส่วนภาคผนวกหรือ appendix ด้วยค่ะ
อ๋อ มีแบ่งเป็น Main Body กับ Appendix
ใช่ค่ะ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าข้อมูลใน appendix ก็ยังสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ แค่เป็นการจัดกลุ่มให้เป็นระเบียบมากขึ้นเท่านั้นเอง เช่น พวกเอกสารอ้างอิง รายละเอียดปลีกย่อยมาก ๆ หรือพวกแบบฟอร์มต่างๆ ก็อาจจะไปอยู่ใน appendix เพื่อให้ตัว main body มันกระชับอ่านง่ายขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ แล้วส่วนหน้าปกเลยล่ะครับ Title Page เห็นในโครงร่างว่ามีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน มีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือต้องเน้นเป็นพิเศษใน เอ็ม สิบเอ็ด บ้างครับ ไอตัว Sponsor Protocol Identifier นี่ดูเหมือนจะเป็นคีย์สำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ Title Page ตาม เอ็ม สิบเอ็ด นี่คือให้ข้อมูลสำคัญครบจริง ๆ ค่ะ เหมือนบัตรประชาชนของโปรโตคอลเลยนะ
ครับ ครับ
ข้อมูลที่ต้องมีเนี่ยก็จะถูกกำหนดรายละเอียดไว้ใน ที เอส ด้วย อย่างเช่น Protocol Title ชื่อเรื่องก็ต้องชัดเจนสื่อความหมาย
ครับ
แล้วก็ Sponsor Protocol Identifier อันนี้สำคัญมากเลย เป็นรหัสเฉพาะหรือ Unique ไอ ดี ที่สปอนเซอร์กำหนดให้โปรโตคอลนี้เท่านั้นเลยค่ะ ใช้สำหรับอ้างอิงติดตามในระบบต่างๆ ได้เลยไม่ซ้ำกับใครแน่นอน
อ๋อ คือมี ไอ ดี ประจำตัวโปรโตคอลเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี version number date ชัดเจน ฉบับไหนวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ amendment details อันเนี้ยเขาปรับปรุงให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้ามีการแก้ไขโปรโตคอลเนี่ย ต้องระบุเลยว่าแก้ครั้งที่เท่าไหร่ มี amendment identifier อะไร กระทบทั้งโลกหรือเปล่า คือ global หรือว่าเฉพาะบางพื้นที่ อันนี้คือ amendment scope
อ๋อ scope ของการแก้
ใช่ค่ะ ว่าเป็น global หรือ not global แล้วก็เหตุผลที่แก้คืออะไร reason for amendment ข้อมูลพวกนี้อยู่หน้าปกเลยค่ะ ช่วยให้ตามประวัติการแก้ไขได้ง่ายขึ้นเยอะ
ครับ ดีจัง
แล้วก็มีข้อมูล sponsor co-sponsor local sponsor ถ้ามีนะคะ หรือถ้าเป็นพวกเครื่องมือแพทย์ก็จะมี device manufacturer ด้วย แล้วก็พวก regulatory identifiers เลขทะเบียนต่างๆ จาก อย หรือ F D A E M A ค่ะ
ครับ พวก E U C T number F D A I N D number
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมี sponsor approval แล้วก็ medical expert contact ข้อมูลติดต่อผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของ sponsor ค่ะ
โอ้แค่หน้าปกก็ละเอียดมากจริง ๆ นะครับ ทำให้เห็นภาพรวม เห็นสถานะของโปรโตคอลได้เร็วขึ้นเยอะเลย อีกส่วนที่ผมว่าน่าสนใจมากใน template คือ section สาม ที่พูดถึง objectives ควบคู่ไปกับ estimands
อืม ใช่ค่ะ estimands
คำนี้ดูจะเป็นศัพท์เทคนิคใหม่ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญใน เอ็ม สิบเอ็ด เลย มันคืออะไรแล้วมันเชื่อมโยงกับ objectives ยังไงครับ
ใช่ค่ะ estimands เนี่ยเป็นอีกหัวใจสำคัญเลยที่ เอ็ม สิบเอ็ด นำมาเน้นย้ำแล้วก็ผนวกเข้ากับโปรโตคอลอย่างเป็นระบบเลยค่ะ จริง ๆ แนวคิดเรื่อง estimand เนี่ยมันมาจาก guideline ด้านสถิติอีกตัวคือ I C H E ไนน์ อาร์ วัน นะคะ
อ๋อ มาจาก อี ไนน์ อาร์ วัน
ใช่ค่ะ แต่ เอ็ม สิบเอ็ด กำหนดเลยว่าเราต้องระบุ estimand ควบคู่ไปกับวัตถุประสงค์หรือ objective เสมอ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์หลัก primary แล้วก็วัตถุประสงค์รอง secondary ที่เราต้องการจะวัดผลการรักษาจริง ๆ ค่ะ
แล้ว estimand มันช่วยให้วัตถุประสงค์ชัดเจนขึ้นยังไงครับ มันทำหน้าที่อะไร
estimand เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนแปลค่ะ แปลวัตถุประสงค์ที่เป็นข้อความทั่วๆไป ให้กลายเป็นคำถามวิจัยที่แม่นยำในทางสถิติ
อ๋อ แปล objectives ให้เป็นคำถามวิจัยที่คมขึ้น
ใช่ค่ะ โดยมันจะบังคับให้เราต้องระบุองค์ประกอบสำคัญ ห้า อย่างให้ชัดเจนเลย คือ หนึ่ง. population กลุ่มประชากรเป้าหมายจริง ๆ ที่เราจะสรุปผลเนี่ยคือใครกันแน่
ครับ population
สอง. treatment การรักษาที่เราสนใจคืออะไร แล้วเปรียบเทียบกับอะไร
treatment
สาม. endpoint ตัวชี้วัดผลคืออะไร
endpoint
สี่. population level summary เราจะสรุปผลในระดับประชากรยังไง เช่น จะดูค่าเฉลี่ยที่ต่างกัน หรือดูอัตราส่วนความเสี่ยง
ครับ การสรุปผล
และ ห้า. อันนี้สำคัญมากเลย intercurrent events คือเราจะจัดการกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง ซึ่งอาจจะมารบกวนการวัดผลของเราได้ยังไง เช่น คนไข้หยุดยาไป หรือไปใช้ยาอื่นนอกโปรโตคอล
อ๋อ พวกเหตุการณ์แทรกซ้อน
ใช่ค่ะ แล้วเราจะใช้กลยุทธ์หรือ strategy แบบไหนในการวิเคราะห์ข้อมูล เช่น จะวิเคราะห์เฉพาะคนที่กินยาครบตามกำหนด หรือจะวิเคราะห์ทุกคนเลย โดยถือว่าเหตุการณ์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ไปเลย
อืม อืม
การที่เราต้องมานั่งคิด แล้วก็ระบุทั้ง ห้า อย่างนี้ให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนเขียนโปรโตคอลเนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นการบังคับกลายๆ ให้เราออกแบบการทดลอง แล้วก็วางแผนการวิเคราะห์ทางสถิติ ที่จะไปอยู่ใน section สิบเนี่ยค่ะ ให้มันตอบคำถามวิจัยที่เราต้องการจริง ๆ ได้อย่างตรงเป๊ะ ลดความคลุมเครือที่อาจจะเกิดขึ้นทีหลังได้เยอะเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการทำให้คำถามวิจัยคมชัดมาก ๆ ตั้งแต่ต้นทางเลย ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อคุณภาพ ความน่าเชื่อถือของผลวิจัยมาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ Technical Specification หรือ ที เอส อีกที ที่บอกว่ามันทำให้ข้อมูลพร้อมสำหรับโลกอิเล็กทรอนิกส์ มันทำงานผ่านกลไกอะไร พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกสักนิดได้ไหมครับว่า มันกำหนดกฎให้ข้อมูลยังไง
ได้ค่ะ ตัว ที เอส เนี่ยแหละค่ะ คือเบื้องหลังที่ทำให้โปรโตคอลตาม เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ย มันไม่ใช่แค่ไฟล์เอกสารสวยๆ แต่อัดแน่นด้วยข้อมูลที่มีโครงสร้าง มีความหมายเชิงเทคนิค มันกำหนดคุณสมบัติหรือ attributes ให้กับทุกๆ ช่องข้อมูลในเทมเพลตเลยค่ะ
ครับ คุณสมบัติ
ตัวอย่างคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญก็เช่น conformance ค่ะ อันนี้บอกว่าข้อมูลนี้ต้องมีคือ require หรือมีได้ไม่มีก็ได้คือ optional หรือต้องมีถ้าเป็น conditional
อ๋อ มีเงื่อนไข
ใช่ค่ะ เช่น ถ้า amendment scope เป็น not global ก็จำเป็นต้องระบุต่อว่า not global สำหรับประเทศไหนใน section สิบสองจุดสอง อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม
หรือ cardinality อันเนี้ยบอกจำนวนที่อนุญาตให้มีข้อมูลนี้ได้ เช่น one to one มีได้ค่าเดียวอย่าง protocol title หรือ one to many มีได้หลายค่า เช่น secondary objective อาจจะมีได้หลายข้อ
ครับ one to many
แล้วก็ data type อันเนี้ยบอกชนิดข้อมูลเลยค่ะ เช่น เป็นข้อความ text เป็นวันที่ date ตัวเลข number หรือว่าต้องเลือกจากค่าที่กำหนดเท่านั้น เป็น valid value อันเนี้ยช่วยคุมคุณภาพข้อมูลได้ดีมาก
อ๋อ เลือกจาก drop down เลยแบบนั้น
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มี repeating and or reuse rule อันนี้บอกว่าข้อมูลนี้สร้างซ้ำได้ไหม เช่น เพิ่ม site investigator ได้หลายคน อันนี้คือ repeating หรือว่าเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วไปใช้ซ้ำที่อื่นได้ไหม อันนี้คือ reuse
การ reuse หรือใช้ซ้ำนี่น่าสนใจครับ มันช่วยลดความซ้ำซ้อนในการกรอกข้อมูลได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือประโยชน์สำคัญเลย ขอยกตัวอย่าง amendment scope อีกทีนะคะ ที่บอกว่าอยู่หน้าปก
ครับครับ
ใน ที เอส เนี่ยเขากำหนดว่า data type เป็น valid value คือต้องเลือก global หรือ not global เท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มี reuse rule เป็น yes หมายความว่าค่าที่เราเลือกตรงหน้าปกเนี่ย ว่า global หรือ not global เนี่ย ระบบสามารถดึงค่านี้ไปแสดงซ้ำใน section สิบสองจุดสอง ที่เกี่ยวกับ country region specific differences ได้เลยอัตโนมัติ
อ๋อ ดึงไปใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ซ้ำ หรือถ้าเราแก้ที่หน้าปกข้อมูลใน section สิบสองจุดสอง ก็อาจจะอัปเดตตามไปด้วยเลย อันนี้ก็แล้วแต่การออกแบบระบบนะคะ นี่คือพลังของการทำให้ข้อมูลมันมีโครงสร้างแล้วก็เชื่อมโยงกันได้ค่ะ
ฟังดูเป็นระบบระเบียบแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า โห ต้องทำตามกฎเป๊ะๆเลยหรือเปล่า มันยังมีความยืดหยุ่นให้สปอนเซอร์ปรับโปรโตคอลให้เข้ากับบริบทของการวิจัยแต่ละชิ้นได้อยู่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือถึงแม้ว่า เอ็มสิบเอ็ด จะวางโครงสร้างหลัก แล้วก็กฎเกณฑ์ผ่าน template กับ ที เอส ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นอยู่ค่ะ ตัว template เองเนี่ยเขาก็เปิดช่องให้สปอนเซอร์สามารถเพิ่มหรือลดหัวข้อย่อยในระดับที่ลึกลงไปได้ค่ะ เช่นระดับ สาม หรือระดับ สี่ ได้ตามความจำเป็นหรือความเหมาะสมของการวิจัยนั้นๆ ไม่ได้บังคับว่าต้องมีทุกหัวข้อย่อยตามตัวอย่างเป๊ะๆค่ะ
อ๋อ ยังปรับได้บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันเรื่อง reuse หรือเรื่อง section สิบสองจุดสอง นะคะ คือ เอ็มสิบเอ็ด เขาก็ออกแบบให้มีส่วนเฉพาะสำหรับระบุความแตกต่าง หรือข้อกำหนดเพิ่มเติมสำหรับแต่ละประเทศ หรือแต่ละภูมิภาคได้อยู่แล้วทำให้โปรโตคอลหลักเนี่ยยังคงมาตรฐานสากลไว้ แต่ก็สามารถปรับให้เข้ากับข้อกำหนดท้องถิ่นได้ โดยที่ไม่ไปกระทบโครงสร้างรวมค่ะ ก็ถือว่าเขาพยายามสร้างสมดุลนะคะ ระหว่างความเป็นมาตรฐานกับความยืดหยุ่นในการใช้งานจริง
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไง ถ้าให้สรุปถึงแก่นแท้หรือประโยชน์สูงสุดที่วงการวิจัยทางคลินิกจะได้รับ จากการนำมาตรฐาน I C H เอ็มสิบเอ็ด C Sharp นี้มาปรับใช้ มันคืออะไรครับ
อืม ถ้ามองภาพรวมนะคะ ประโยชน์ที่คาดหวังก็มีหลายด้านเลย แต่ถ้าสรุปเป็นแกนหลักๆ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือ ความสอดคล้องและความชัดเจน หรือ consistency and clarity อันนี้ชัดเจนที่สุดค่ะ คือโปรโตคอลจะมีโครงสร้าง มีภาษาที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทีมวิจัย หน่วยงานกำกับดูแล หรือแม้แต่ผู้ป่วย สามารถเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ลดความสับสน ลดการตีความผิดพลาดไปได้เยอะค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ อย่างที่ สอง คือประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น increase efficiency พอข้อมูลมันชัดเจน เข้าใจง่าย การทำงานมันก็จะเร็วขึ้น ลดความซ้ำซ้อนลงได้มากค่ะ ลองคิดดูว่าเวลาที่เคยเสียไปกับการทำความเข้าใจโปรโตคอล รูปแบบต่างๆ หรือการแก้ข้อมูลให้มันตรงกันเนี่ย จะถูกนำไปใช้กับงานที่สำคัญกว่าได้อย่างเช่น การดูแลผู้ป่วย หรือการวิเคราะห์ข้อมูลได้มากขึ้นแค่ไหน
ครับ หน่วยงานกำกับดูแลก็น่าจะพิจารณาได้เร็วขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ และอย่างสุดท้ายคือการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตดิจิทัล Future Ready for Digitization อันนี้เป็นประโยชน์ในเชิงกลยุทธ์เลยค่ะ คือ เอ็มสิบเอ็ด มันไม่ใช่แค่การจัดระเบียบเอกสารนะคะ แต่มันคือการสร้างข้อมูลโปรโตคอลที่มีโครงสร้างจริง ๆ พร้อมสำหรับการแลกเปลี่ยน ประมวลผล แล้วก็ใช้ประโยชน์ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในอนาคต
อ๋อ มันเป็นมากกว่าเอกสาร
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การส่งข้อมูลอัตโนมัติ การใช้ เอ ไอ ช่วยรีวิว ช่วยวิเคราะห์ ไปจนถึงการสืบค้นข้อมูลข้ามโปรโตคอลจำนวนมาก ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะช่วยเร่งกระบวนการพัฒนายา แล้วก็นวัตกรรมทางการแพทย์ได้อีกมหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพสูงมาก ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงเอกสาร แต่เป็นการยกระดับกระบวนการทำงาน แล้วก็ปูทางไปสู่อนาคตของการวิจัยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตของวงการวิจัยทางคลินิกเลยก็ว่าได้ค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกมาตรฐานใหม่ I C H M สิบเอ็ด C H R P กันไปหลายแง่มุมเลยนะครับ ตั้งแต่ปัญหาเดิม สู่แนวทางแก้ไขด้วยหลักการ สาม ข้อ โครงสร้างเนื้อหาผ่านเทมเพลต แล้วก็หัวใจสำคัญอย่าง S-Demands รวมถึงกลไกเบื้องหลังใน Technical Specification ที่จะขับเคลื่อนการวิจัยสู่ยุคดิจิทัล
ค่ะ คุยกันละเอียดพอสมควรเลย
ครับ เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก ถึงความพยายามในการสร้างมาตรฐาน สร้างประสิทธิภาพ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยโครงร่างการวิจัยทั้งหมด มันถูกแปลงเป็นข้อมูลดิจิทัลที่มีโครงสร้างตาม เอ็ม สิบเอ็ด ได้สำเร็จจริง ๆ ลองจินตนาการดูสิครับว่า มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าความเร็วในการพัฒนายาใหม่ ๆ หรือแม้แต่ลดเวลาในกระบวนการพิจารณาอนุมัติของหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยลงไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ในอีกด้านหนึ่ง การนำมาตรฐานที่ดูเหมือนจะดีพร้อมแบบนี้ ไปปรับใช้จริงทั่วโลก โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่อาจจะแตกต่างกัน ทั้งทางเทคโนโลยี ทรัพยากรหรือแม้แต่วัฒนธรรมการทำงาน มันจะมีความท้าทายอะไรที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงรออยู่บ้าง นอกเหนือจากความพยายามสร้างความกลมกลืนที่ ไอ ซี เอช เขาวางเอาไว้
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า ในทางปฏิบัติจะเป็นอย่างไร
ครับ ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ P A C Academic Center.